สวัสดีค่ะ ดูพี่บุญมี สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ นี่อยู่กับพี่บุญมีอุ้ยพี่บุญมีกินอะไร ช่วงเช้าของทุกวันนะคะ พี่บุญมีก็จะมาล้างแผลนะคะทำความสะอาดล้างแผลนะคะ นี่ <laughs> เพิ่นเคยได้กินเออกินหยังมื้อนี้ กินหยังเว้ยอ้าปากอุ้ยอีกขออีก กินส้มนะคะ วันนี้กินส้มพี่บุญมีนี่อาปากเอออร่อยอร่อยติดใจนะคะ วันนี้เปลี่ยนเป็นส้ม ใส่ปากให้แน่เพิ่นสิชอบกินในปากเด้เดี๋ยวนี้พี่บุญมีขี้อ้อนนะคะแม่แม่จ๋านี่เออติดใจ พ่อละมั้งไว้กินพรุ่งนี้ด้วยเดี๋ยวมันจะหมดเนาะเดี๋ยวมันสิเหมือนมืออื่นบ่มีแนวกินได้โอ้ยเอาอีก เอาใส่ให้แน่อ่าใส่ปากใส่ปาก เออเอเดี๋ยวนี้เป็นนางเอกแล้วพี่บุญมีออนเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้ปะพอแล้วเอาไว้กินพรุ่งนี้เดี๋ยวจะหมดโอ้โหมันย่อไปอีกปะไปล้างแผลก่อนนี่ปะพอแล้วหมดแล้ว ไปกินมืออื่นนะมืออื่นสิบ่มีแนวกิน ต้องมีอุ๊ยเบิ่งแก้นหน่อยเพิ่นต้องมีอะไร ต้องมีของรอก่อนนะคะพี่บุญมี <laughs> ไม่งั้นไม่ยอมให้เราล้างแผลนี่นะคะ จะจะมีแผลตรงตรงก้นเนาะนะคะ พี่บุญมีไม่ได้ทำงานนานพอมาทำงานโดนเชือกรัดนะคะแล้วก็ไปถูกขอบอ่างด้วยนะคะ ก็ทำให้เกิดเป็นแผลนะคะ อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว สำหรับพี่บุญมีไม่ยากเลยนะคะพี่บุญมี ถ้าจะเข้าใกล้ทำความสะอาดหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับตัวพี่บุญมีต้องมีอาหารมีของรอนะคะ ให้ให้เขาได้กินก่อน แล้วเขาจะใจดีแล้วก็ยอมให้ทำทุกอย่างเลยนะคะพี่บุญมี โอ้ยกินส้ม วันนี้ได้กินส้มเนาะทุกวันจะเป็นกล้วย วันนี้เป็นส้มนะคะนี่แซ่บบอแซ่บบอ <laughs>
โอ้ยโอ้ย
เป็นอย่างหมดแล้ว แซ่บบ่กินสมเขียวหวานเออ อุ้ย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ